นางน้อยเพิ่นเฮ็ดคอกกันจ้ะ ตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดคอก เพราะว่าบ่เพิ่นเลี้ยง แต่ก่อนเลี้ยงแม่ไปตัวเดียวมัดไว้ก็คืออยู่เลย ทีนี้ไอ้ตัวน้อยมันออกมาแล้วมันกำลังดื้อดี ไอ้ข้างหลังเขามีป่ามัน เจ้าเห็นบ่นั่น เกรงใจเขาเนาะ ก็เลยต้องไปหาตัดไม้ไผ่มาเฮ็ดคอกให้เพิ่น บ่ซั้นก็สิกินของเขาเบิดติ เดี๋ยวเขาสิมาว่าเอา ไอ้ตัวเก่าให้เพิ่นกินจนมันรัดแล้ว นางน้อยนี่แหละ ไอ้ควายเขาก็มี แต่ว่าแต่ก่อนมีแต่แม่เพิ่นตัวเดียว นี่ข้อยก็เลยอันนั้นมา เนี่ย ต้นหมอกต้นไม้ยังบ่เหลือดอกพี่น้อง ไปกินเบิด เนียนคิกเบิดเลย อันนี้ต้นไม้แล้วก็ต้นตะไคร้ ต้นใบหยังที่เขาใส่อ่อมใส่หยังหั้นนะ ข้อยเอามาปลูกไว้ เพิ่นกินจนเกลี้ยงเบิด แล้วก็ต้องจำใจต้องมาเฮ็ดคอก ตอนแรกก็ผูกแต่แม่เพิ่น มีแต่แม่เพิ่นตัวเดียว ข้อยก็บ่ได้เฮ็ด ผัดมีโตนางน้อยมา มันก็ต้องเฮ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ว่าบ่ซั้นก็พู้นน่ะ ป่ามันข้างหลังเขาน่ะ ป่ามันน้อยเพิ่นน่ะ เกรงใจกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็ต้องมาเฮ็ดมาหยังกัน นี่ล่ะ คือความดื้อของนาง ไอ้กุดจี่ เอาบ่เฮ็ดก็บ่แล้ว ดื้อคัก